วันนี้อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของวันต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ ณ วันนี้นะคะที่คุณได้มาพบเจอไพ่ใบนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ทำอะไรก็ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ เหมือนกับว่ามันยังต้องรออยู่นะคะ แล้วก็การทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีการแลกนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะ ก็อดทนรอสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะประสบความสำเร็จนะคะ รอก็น่าจะอีกสักประมาณ สี่ วัน หรือว่า สี่ เดือนนะคะ รอไหวไหม <laughs> นะ ก็อดทนรอสักนิดนึงนะ สำหรับท่านใดที่ที่เป็นคนโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอความรักนะคะ ที่ดี อ่า เป็นรักที่เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะ ก็สรุปแล้วยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ในด้านของอื่นๆ ยังไม่สมหวังได้ดั่งใจนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาเริ่ม อ่า ดูท่านอื่นบ้างนะคะ ท่านที่เกิดวัน ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะ วันจันทร์ วันจันทร์นะคะ หยิบให้สามใบ เอ๊ะ วันจันทร์นะ ช่วงนี้ เอ่อ คุณจะเดินทางไปทางไหนไกลๆหรือเปล่าคะ จะดีนะ บางคนก็จะไปต่างประเทศนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี เนี่ย เดินทางไกลแล้วได้เงินได้ทองนะคะ หรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะ งานก็จะมีการจบดีลนะคะ เขาเรียกว่าปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือจะได้เงินได้ทองนะคะ อ่า สรุปแล้วก็คือหนึ่ง การเดินทางไกลถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง หรือเป็นการปิดจ็อบนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เงินนะคะ สรุปแล้วคือดีนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่แปดวันนะคะ ก็คือ แปดวันก็คือมีวันพุธกลางคืนด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารเป็นไงบ้าง อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เกิดวันอังคารช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ วันอังคารตอนนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะ งานคึกคักนะคะ วันอังคารกัน แต่ก็จะมีเรื่องเจ็บใจนิดนึงนะคะ เจ็บใจ อย่างเช่น งานเยอะก็จริง แต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่กดดันหรือว่าบีบคั้นหัวใจนะคะ แต่ถ้ามองในด้านของความรักก็จะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ นะ เออ ก็ถ้าคนมีครอบครัวก็พยายามอย่าขัดแย้งกันก็แล้วกันนะคะ ถ้าด้านสุขภาพก็เกี่ยวกับเรื่องการเต้นของหัวใจนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ย ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เราก็อย่าไปเจ้าชู้ก็แล้วกัน นะ ตามนี้ เกิดวันอังคาร ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ เออ เกิดวันพุธนะคะ เกิดวันพุธ อ่า วันพุธจะมีอะไรบ้างนะคะ ฉันก็จะมาเสี่ยงทายให้ วันพุธจะมีอะไรบ้างนะคะ พุธ โอ้ย วันพุธ ก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ กำลังเร่งมือทำงานนะคะ งานเยอะด้วยนะคะ ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้ผลผลิตแล้วค่ะ กำลังจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นให้รีบลงมือทำนะคะ อย่ามัวรอช้านะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะ งานเยอะงานยุ่งแต่เงินก็จะเยอะด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆนะคะ หลังจากที่อดทนรอคอยมานานนะ คุณก็จะได้เงินเยอะเลยนะคะ นี่คือการทำนายของท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ต่อไปท่านที่เกิด เกิด เกิดวันพฤหัสนะคะ อ่า วันพฤหัส วันพฤหัส อ่า วันพฤหัสจะมีอะไรบ้างนะคะ วันพฤหัสบดี จะมีสิ่งใด วันพฤหัส วันพฤหัสเนี่ย ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของ อารมณ์และจิตใจนะคะ บางวันก็ สดชื่น บางวันก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ อ่า ด้านการเงิน โอ้ การเงิน ช่วงนี้จะมีเงินเข้านะคะ จะมีโชคด้วยนะ โชคก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องที่อัดอึดอัดใจนะคะ ก็มีด้วยนะ เพราะฉะนั้น ก็คือต้องระวังอารมณ์และจิตใจนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ก็แนะนำว่าให้เลยสักเจ็ดวันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ นับจากวันที่คุณเห็นไพ่นะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจ แล้วมันจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ นะ ก็คือสรุปก็คือโชคดีนะคะ เรื่องเงินทองไม่มีปัญหา แต่ว่าจะมีเรื่องอารมณ์และจิตใจที่หงุดหงิดง่าย ถ้าเป็นสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ นะ ต้องดูแลตัวเองสักหน่อยนะคะ ชาว เกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เกิดวันศุกร์มีอะไร ช่วงนี้ เกิดวันศุกร์ เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ต้องเด็ดขาดนะคะ การทำงานก็ต้องมุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ เนี่ย คุณต้องมุ่งมั่น คุณต้องทุ่มเทนะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ งานจะสำเร็จดีมากนะคะ แล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังนะ ไม่ใช่หล่อแหละนะคะ เนี่ย แล้วก็คุณมี สองอย่างที่ต้องทำนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะทำงานสองอย่างใช่ไหมคะ หรือมีสองที่ที่ต้องไปวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วน ส่วนเรื่องการเงินก็จะเป็นลักษณะของการเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ ก็คือได้จากที่หนึ่งแล้วก็เอาไปลงทุนอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าก็เงินหมุนนะคะ ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าเหลือ ก็น่าจะดึงซ้ายดึงขวากันไปนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวานั่นเองนะคะ นะ ก็สรุปก็คือต้องจริงจัง มุ่งมั่นแล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ต่อไปหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น หรือมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ก็ลองมองหาดูนะคะ อย่ามัวชักช้านะ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะขยันดีอยู่นะ สำเร็จมุ่งมั่นนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ช่วงนี้ เกิดวันเสาร์ วันเสาร์ อ่า เหมือนกันนะคะ ต้องซีเรียสจริงจังเคร่งเครียดนะคะ ช่วงนี้นะ เออ แล้วก็มีอะไรไม่ค่อยสบายอกสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ อย่าไปกังวลมันมากนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยต้องซีเรียสนะคะ ดูซีเรียสจริงจังสักนิดนึ